ครับ
ต้นนี้
นี่นะครับ
5 ปีจ้ะ
วันนี้ มีทัวร์มาลงที่สวนครับจัดบุฟเฟ่ครับจัดบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่ที่สวนวันนี้ มีเงาะมีอะไรนะครับ นี่ครับทุเรียน เป็นทุเรียนภูเขาไฟครับเนื้อสวยๆ
สั่งเป็นหน่วยๆบ่
ครับช่างทีละหน่วย นี่ก็จะมีทัวร์มานะครับวันนี้ที่สวนทุเรียนนะ มาจากสกลครับ2 คันนะครับ10 กว่าท่าน ลูกนี้สวยมากครับเนื้อดูครับ เนื้อเนียนมาก เหลือง อันนี้แบบเป็นสุกครับฝั่งนี้สุกอันนั้นก็สุกกินได้อีกประมาณ2 วันแล้วอันนี้เขียนก็ดิบครับ เอาไว้บ่มอีกที นี่ครับ มือปอกกล้ามขึ้นแล้ว นะครับมือปอกวันนี้นะครับปอก รับทัวร์มาจากสกลครับ ผมมาปอกไม่เป็น กินเป็นอย่างเดียว อันนี้ก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เนื้อสวยมากสวยจริงๆครับเนื้อ เนียน อันนี้ไม่ใช่แม่ค้านะครับ เป็นคนสวนนะครับ ก็การปอกก็จะไม่ถนัด
ทุลักทุเลหน่อย
ทุลักทุเลหน่อยนะครับ นะ ต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปแกะเนื้อขายครับเขาจะเก่งในการปอกครับ เราเป็นคนสวนครับ มีหน้าที่ ทำผลผลิตนะครับอย่างเดียว แต่ปอกไม่สวยนะครับ ครับ ว้าว งามงามงาม
ไปวางใส่จานนั่นเลย
สวย สวยมากครับเนี่ย นี่ครับ นะครับ มาแล้ว นี่ครับทัวร์มาจากสกล ชิมดูก่อนได้ครับ ประมาณ ภูเขาไฟเขาจะสีไม่เหลืองจัดนะครับ สีเหลืองนวล นี่คันหนึ่งบอก นี่คันหนึ่งบอกครับ คันดำมาเลย นี่ฮะ ว้าวครับสวยจริงครับเนื้อ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ไว้ให้ทัวร์มาทานนะครับ นี่ครับ เหงื่อแตกแล้วไหมไม่ค่ะ ห้อน นะครับ แม่ค้าเหงื่อแตกแล้วครับเหงื่อซิกๆแล้วครับ เหงื่อฟอง
รถวันนี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วพัดอะไรนะพัดลมก็เสีย
พัดลมแบตหมด
พัดลมก็พัง
นี่ ลูกใหญ่เลย
ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่เลย อันนี้เป็นตกไซส์นะครับ แต่ว่าเนื้อไม่ตกไซส์ครับเนื้อแบบคุณภาพนะ
ขวานจ่ายเลยพี่
เนื้อข้างในมัน นี่ ราคาก็จะ คิดราคาให้ลูกค้า นี่ไป อันนี้ก็ทานอิ่มกันแล้วแต่วันนี้จะผิดหวังนิดนึง สุกไม่เยอะนะครับ ยังไม่ค่อยอิ่มกัน